วันนี้ผมอยากให้คุณจำราศีของดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เอาไว้เช็คเรื่องกิเลสของมนุษย์นะครับ กิเลสของเรามีอะไรบ้างนะ แน่นอนครับ ความอยากทั้งหลายแหล่ อยากได้อยากมี เงินทอง โชคลาภใช่ไหมเงินทอง ความรักก็ได้ใช่ไหม งั้นดาวศุกร์เนี่ยมันเอามาพยากรณ์เรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงนะครับ ความใคร่ วันนี้เราจะโฟกัสแค่เรื่องความรัก ดังนั้นเราจะอ่านที่ดาวศุกร์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่จุดเดียวที่จะอ่านนะ การพยากรณ์ที่ดีเราต้องอ่านหลาย ๆ จุดร่วมกัน นะครับ ดาวศุกร์เป็นหนึ่งจุดที่ อ่านได้และเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ดาวศุกร์นะครับ คุณอยู่ในสี่ราศีนี้นะ มันจึงมีความหมายถึง มักจะชอบความยืดหยุ่น ไม่ชอบความรักที่มันคงที่ตายตัว จะเป็นแนวโน้มคนที่ขี้เบื่อได้ง่าย ช่วงแรกอาจจะตื่นเต้น พอรู้จักไปไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือนเบื่อ นึกออกมาไม่ชอบความซ้ำซากชอบอะไรที่มัน แปลกใหม่หน่อย ชอบการสื่อสาร ไม่ชอบความรักแบบเข้าใจเอง บอกหน่อยแสดงออกหน่อย สัมผัสหน่อยอ่อนโยนชอบความอ่อนโยนมากๆนะครับ ไม่ชอบถูกผูกมัดมากเกินไปด้วย ถ้าใครมาแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมามัดมาล็อกมาอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกอึดอัดอยากมีพื้นที่ส่วนตัว ชอบมีพื้นที่เอาไว้สำหรับใช้คำว่าอะไรหายใจหายใจแบบมีพื้นที่ส่วนตัว บางครั้งอาจจะรู้สึกว่า มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ มักจะมีอารมณ์ของความรักที่อาจจะรู้สึกว่า บางครั้งพอเบื่อ ก็อยากจะขอไปอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งแล้วพออยู่เงียบหายเบื่อก็อยากกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าต้องไปมีคนอื่นอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับอารมณ์ของมันนะครับ แล้วก็มักจะได้แฟนหรือความรักที่เป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งคนรัก แล้วก็ขี้ลังเลด้วยบางครั้งเพราะว่าด้วยความที่ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้จะลังเลง่ายว่าใช่เหรอใช่หรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็ดีนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสเปคยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความลังเลโลเลขึ้นมาเกิดขึ้นเป็นระยะระยะได้ด้วยนะครับ